สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายความรักของธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ช่วงเดือนเมษายนนะคะ เราจะใช้ ไพ่ชุดนี้นะคะในการทำนาย มาดูกันเลยค่ะ ว่าความรัก ของชาวธาตุลมเป็นยังไงมั่ง มายาขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบพระคุณที่ ทุกท่านที่ ให้กำลังใจมายาแท็กทาโรต์ที่นี่เสมอมานะคะ บางครั้งคลิปของมายาก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นคลิปที่สั้นเนาะ ไม่ได้เป็นคลิปยาว เพราะว่า บางครั้ง มีปัญหาเกี่ยวกับการโหลดเนาะ โหลดวิดีโอ มายาก็เลยต้องทำคลิปแบบสั้นๆ เดี๋ยวไว้มายาจะทำคลิปยาวๆให้นะคะ มาดูเลยค่ะ ความรักของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมเป็นอย่างไรมั่งนะคะ ขอพลังงานความรักเดือนเมษายนของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นอย่างไรมั่งเอ่ย ขอพลังงานค่ะ ที่สับแรงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหนวกหูนะคะ <laughs> สับเบาๆพลังงานก็เบาๆเนาะ สับแรงพลังงานก็แรงเนาะ เอาแบบพลังงานแรงหรือเบาล่ะคะคุณผู้ชม ชาวธาตุลม ธาตุลมจ้า Ace of Pentacles The Hermit Nine of Wands เดือนนี้ความรักของคุณก็ยังเป็นแบบไม่ค่อยกล้าทุ่มเทอะไรมากนักเนาะ เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เป็นการ ลองใจกันดู เหมือนคนกำลังลองใจกันอยู่เนาะ แบบนั้นก็ได้นะคะ ยังไม่ได้คิดจริงจังกับเรื่องความรักอะไรมากมายนะคะ ขอจัดใหม่เนาะ คนรักของคุณก็ชิดๆค่ะ มีฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ฐานะที่ด้อยกว่ากันเนาะ ความรักแบบ ค่อยเป็นค่อยไปดูๆกันอยู่นะคะ มีรักซ้ำซ้อนเก็บไว้ในใจค่ะ มีรักที่ไม่เปิดเผยเป็นรักที่ เหมือนกำลังรักกันหรือไม่เปิดเผยต่างคนต่างแอบไว้หรือเปล่า เป็น พลังงานความรักแบบว่า รักอีกคนนึงแต่ รักชอบอยู่กับอีกคนนึง แต่คนที่รักกลับไม่ได้ไงค่ะทำไมเป็นแบบนั้นเนาะ คนที่รักกลับไม่ได้คนที่ไม่รักกลับ มา เหมือนกับว่ามารักคุณมาทุ่มเทกับคุณเนี่ยค่ะ เป็นรักที่ไม่สมหวังยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆอยู่ รักที่ไม่สมหวังนะคะ รักเก็บไว้ในใจรักซ้ำรักที่เก็บไว้ในใจ แอบเก็บไว้ในใจเป็นรักซ้ำซ้อนเป็น คุณยังไม่มั่นคงในความรักกับใครนะคะยังอยากไป อยากคิด อยากไปอยาก เดินหน้านะคะ ยังอยากเดินหน้าต่อไป คิดในเรื่องเขาเรียกอะไร สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ ยังอยาก จะปลูกฝังอนาคตของตัวเองให้มั่นคงทะเยอทะยาน ยังมีความทะเยอทะยานที่จะพุ่งไปข้างหน้าอยู่ ไม่ได้คิดถึงความรักอะไรมากมายนะคะ ถามว่ามีรักไหมก็มีรักนะคะ เดือนนี้ก็ยัง คิดไปแต่เรื่องการงานนะคะใส่ใจแต่เรื่องการงานแต่ความรักก็ไม่ได้เต็มที่นะคะ ไม่ได้มาคิดหมกมุ่นกับความรักเต็มที่นะคะรู้ว่ารักนะอะไรเงี้ย เอาเวลาไปอยู่กับงานมากกว่าเนาะ กับสิ่งที่คุณทำกิจกรรมอะไรสิ่งที่คุณทำมากกว่า ยัง คิดวิตกกังวลกับความรักยังไป ไม่ถึงไหนเลยอะคิดอยู่ว่าความรักเราจะไปถึงไหนนะอะไรเดือนเนี้ยก็ยังคิดอยู่ทั้งที่พยายามปรับใจปรับ ตัวเข้าหากันแล้วความรักของคุณก็ยังเป็นแบบ ไม่มีการพัฒนานะคะ ไม่มีการพัฒนาไปในทางที่หวือหวาหรือว่า อ่อนโยนอะไรที่จะมีความโรแมนติกเข้าหากันมีความหวานมีความ ยังอยู่นิ่งๆเฉยๆชาๆอยู่ ในเดือนนี้นะคะเป็นรักที่เพิ่งเริ่มต้น ยังแค่แบบ มองยังไม่ได้สารภาพกันเต็มที่เลยอะเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ ไม่ได้สารภาพเกี่ยวกับความรักกันถึงขนาดหวานซึ้งจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเจ็บไปนอนฝันเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น เหมือนคนสิ้นหวังบางทีก็คิดเหมือนคนสิ้นหวัง อารมณ์ประมาณหดหู่ใจท้อแท้สิ้นหวังหมกมุ่นอยู่กับอดีตที่เดิมๆที่ผ่านมา คิดท้อแท้ใจ มายามองว่าคุณยังไม่ได้หมดหวังเสียทีเดียวนะคะเกี่ยวกับความรักเนี่ย คุณยังมีหวังอยู่ มองในแง่บวกนะคะ ให้มองในแง่บวกเนาะคุณยังมีหวังอยู่อย่าไปสิ้นหวังขนาดนั้นเกี่ยวกับความรักนะคะ มองว่า ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะคะมายามองว่าอย่างนั้นไม่ได้เลวร้ายสิ้นหวังคุณยังมีหวังอยู่ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆปรับค่อยๆแก้นะคะคุณมีทางออกคุณยังมีทางออกอยู่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมายามองว่า จะมีทางออกที่ดีนะคะจะมีคนช่วยคุณนะคะ ช่วยคุณแก้ไขปัญหานั้น ช่วยคิดช่วยเหลือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณตกลงพูดคุยกันด้วยดีนะคะ คุณจะต้องได้กลับมาคุยกันนะคะอะไรที่คุณเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันคุณจะต้องได้กลับมาคุยกันพูดจา คุยกันตกลงกัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าเกี่ยวกับความรักนะคะ เดือนนี้คุณจะมีทางออกค่ะ คุณจะมีทางออกแล้วก็ชิด มีคนช่วยชิดแล้วก็จะได้คุยกัน พูดคุยกันนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะมีการช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้คุณ แบบ จริงใจต่อกันนะคะ ขออภัยนะคะ มายายังมีไออยู่เนาะ ความรักของคุณก็ยังเรียบเฉยนะคะเป็นคนที่เรียบเฉยหนักแน่น ที่ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะความรักที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย จะรักคุณคนที่คุณรักนะคะ ยังสนับสนุนคุณเรื่องการเงินแล้ว ถ้ารักนี่คือเขาจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะ คนคนนั้นของคุณเนาะเป็นความรักที่ทุ่มเท นะคะ ทุ่มเทกับข้าวของเงินทองมากกว่า <laughs> ความรักเนาะเอ๊ะยังไง คือ จะเอาเงินมาเป็นส่วนใหญ่นะคะจะเอาเงินเอาข้าวของให้คุณเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่การแสดงออกความรักก็จะไม่ได้เต็มที่นะคะ แบบนั้นนะ พูดแบบนั้นได้ไหม ขอดูค่ะ ขอดูอีกค่ะ Six of Swords Queen of Cups บางครั้งคุณต้องเหนื่อยยากนะคะเหนื่อยยากลำบากเนาะ เพราะการกระทำของคนอื่นๆ เป็นผู้กระทำนะคะ เริ่มต้นในสิ่ง ใหม่ๆเพียงแค่คุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อุปสรรคปัญหาต้องใช้เวลานะคะ หาสถานที่ใหม่ๆพักผ่อน ใจ พักผ่อน จิตใจพักผ่อน กายนะคะ คุณคิดแบบนั้นนะคุณอยากออกไป ยัง ความรักยังไม่มีการพัฒนา บางทีก็คิดเหมือนคิดว่าท้อแท้เหมือนตัวเองล้มเหลวจากกับความรักบางทีก็อยากจะออกไปนะคะเดือนนี้ก็ยังอยากออกไปไม่อยาก อยู่นิ่งๆยังอยากออกเดินออกไปข้างหน้าอยาก เปลี่ยนแปลงตัวเอง ประมาณนั้นนะคะ เป็นความรักที่ยากลำบากนะคะบางทีอ่ะคุณคิดแบบนั้นอ่ะ อยากจะ ไปปรับใจตัวเองไป ยังไงอ่ะ พักฟื้นใจตัวเองมากกว่าไง เกี่ยวกับความรักอ่ะเป็นความรักที่บางทีก็เหมือนท้อแท้ใจอะค่ะ เรียกว่าอะไรอยากมีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ อยากไปเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเนาะ คุณจะพบความรักที่มาพร้อมกับความเข้าใจนะคะ ถ้าคุณออกไปแล้วคุณจะพบกับความรักที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะพบกับความรักที่มาพร้อมกับความเข้าใจ มา ความรักที่มีแต่ความเมตตา มีความเอื้ออาทรต่อกัน มีความเสียสละอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณออกไปเนาะ ถ้าคุณยัง คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เดือนนี้ คุณจะพบเจอกับสิ่งที่ดีกับความรักมากขึ้น จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความรักที่เมตตาต่อกัน มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คุณจะได้เจอความรักที่เพียบพร้อมของความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน จะมีคนหยิบยื่นความรักมาให้คุณนะคะ มีแต่คนรัก มีแต่คน จริงใจให้กับคุณนะคะ แม้คุณไม่พอใจกับสิ่งที่ได้เสียทีเดียวนะคะ ถึงคุณจะไม่พอใจ คุณรัก บอกแล้วไงว่าคุณรักกับอีกคนนึง แต่คุณไปได้กับ คนที่รักไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ เป็นแบบนั้นน่ะ คนที่รักไม่ได้ คนที่ได้กับไม่รัก พูดผิด คนที่รักกับไม่ได้ คนที่ได้กับไม่รักอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็เลยแบบ ถึงจะมีคนมาหยิบยื่นให้ แต่คุณก็ยังไม่ได้พอใจ ไม่ได้ยินดีอะไรกับรักที่คนหยิบยื่นให้มากมาย อันนี้คือมายาเปรียบเทียบนะคะ คนที่คุณรัก อีกคนนึง แต่คนที่ได้ก็เป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างเงี้ยนะเนาะ ขอดูอีกค่ะ ทำไมเป็นแบบนั้น มีคนเข้ามารักเยอะ แต่คุณก็บางทีก็ทำให้คุณวุ่นวายใจเนาะ มีคนเข้ามารุมเร้าเยอะ แต่บางทีก็ทำให้คุณ วุ่นวายใจ คุณไม่ได้พึงพอใจเลยกับความรักที่คนมาให้เยอะๆอะไรเงี้ย บางครั้งอาจเป็น น่ารำคาญอะไรเงี้ย <laughs> คุณคิดแบบนั้นนะ บางครั้งก็มีรักแบบขึ้นขึ้นลงลงไปไปกลับกลับทำให้คุณเบื่อหน่ายค่ะ ไม่อยากหวังอะไรที่ยังมองไม่เห็นนะคะ เกี่ยวกับความรักเลยเนาะ บางครั้งใจหนึ่งคุณก็คิดแบบนั้นนะคะ เดือนนี้ คิดท้อแท้ตัวเองแล้วก็ใจหนึ่งก็คิดแบบนั้นนะ ให้ดูสิ ขอดูอีกใบสิ ทำไมคิดแบบนั้น คุณยังทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่กับที่เดิมๆอยู่ที่เดิมๆนะคะ บางทีก็ ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเลย คิดย้ำไปย้ำมานะคะ ทุ่มเทกับการทำงานมากกว่า ทุ่มเทกับ กิจกรรมของตัวเอง ยังอยากพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า ยังอยากทำงาน ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักมากสักเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้ คุณไม่ได้เอาใจใส่เต็มที่นะคะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาเนาะ คุณมองข้ามนะคะ บางทีคุณมองข้าม ปรับ ให้เข้าใจกันนะคะ เพื่อให้ความรักไม่ต้องเกิดปัญหา ไม่ใช่จะ ทำแต่งานไม่สนใจ คู่รักเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทำแต่งาน อยากจะทะเยอทะยานพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่อยากจะหันหลังกลับแล้ว เบื่อหน่ายกับความรัก อยาก จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความรู้สึก เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยากทำแบบนั้นนะ ทำซ้ำๆเดิมๆแบบไม่มีความสุขนะคะ ความรักของคุณก็เป็นความรัก ที่เรียนรู้ถึงสัจธรรมนะคะ สัจธรรมความรักทั้งด้าน ที่ผ่านมานะคะ ทั้งด้าน สุขจริงๆ ทุกข์จริงๆนะคะ คนรักของคุณก็ยังเหมือน คิด คุณก็ยังคิดถึงเรื่องแบบนั้นอยู่ ไม่ได้ตัดใจไปซะทีเดียวนะคะ ยังมีความสุข ยังคิดถึงเวลาที่มีรักให้กันก็คิดถึง ความหวานซึ้งตอนที่มีความสุขด้วยกันนะคะ คุณจะมองเห็นความ ถ้าคุณทำได้นะคะ คุณจะมองเห็นพยายามปรับเนาะ ปรับตัว พยายามทำใจปรับให้เข้าใจกัน คุณจะได้รับความสุขและมองเห็นทั้งความทุกข์ ความทุกข์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเรื่องความผิดที่คุณผิดหวัง สิ้นหวังอะไรก็ช่าง ถ้าคุณได้พูดคุยกันแล้ว คุณได้พูดคุยกัน ได้ปรับตัวปรับใจเข้าหากัน ทุ่มเทความรักให้กันมากกว่านี้ คุณนะมีคนมารัก มีความรักลายล้อมคุณอยู่ตลอดเลย เพียงแต่คุณไม่เปิดใจมองความรักนั้นนะคะ เปิดใจมองความรัก คิดในแง่บวก ไม่ท้อแท้ขนาดนั้นนะคะ ไม่ทุ่มเทกับการงานจนมากเกินไป ให้ความรัก มีความรู้สึกว่า ขาดไปค่ะไม่เติมเต็มเนาะ ถ้าคุณทำได้นะคะ คุณก็จะเหมือน มีทั้งความสุขและความทุกข์ ได้ทั้งความสุขได้ทั้งความทุกข์ได้ทั้งการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้สิ่งที่ทุกข์ที่สุดและสิ่งที่สุขที่สุดเนาะ คุณจะได้รับผลนั้นนะคะ มายามองว่าแบบนี้ ธาตุลมเนาะ คุณก็ยัง เป็นความรักที่ มันทำทุกอย่างนะคะปรับ เข้าใจแก้ไขในสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ขอให้คุณมีความสุข กับความรักและก็พบกับความรักที่ดีงามสมหวังนะคะ ชาวธาตุลมโดยรวมก็ไม่มีอะไรมากถึงจะไม่หวือหวาแต่ก็อยู่ที่คุณนะคะคุณปรับตัวปรับใจ หยิบยื่นความรักให้กันนะคะเดี๋ยวความรักก็จะกลับมาหาคุณ คุณก็จะมีความสุข กับสิ่ง ที่คุณทำลงไปผลลัพธ์ที่คุณได้นะคะ ค่ะสำหรับธาตุลมก็มีแค่นี้นะคะมายามองว่าไม่ได้เลวร้ายมากมายนะคะทุกอย่างมีสิ่งที่แก้ไขนะคะดีงามค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มายาด้วยนะคะ MayaPick Tarot ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกการแชร์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ